ตอนนี้ห้อยกำลังปีน เพื่อต่อรองราคากันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านหนองบัวใหญ่ครับ ตำบลหนองบัวใหญ่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ตลาดนัดแห่งนี้เพิ่นที่เปิดทำการทุกวันพฤหัสและก็วันอาทิตย์นะครับ เปิดแต่เช้าครับแต่สายมาเนี่ยเพิ่นก็เลือกกันครับ ถ้าพี่น้องสนใจครับอยากมาแวะเลือกซื้อเลือกหาหรือมาเลือกชมครับตลาดนัดแห่งนี้ถ้ามาจากชัยภูมิครับพอเลยประปาจัตุรัสเจอไฟแดงแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาครับ ถ้าพี่น้องมาจากทางเขตโคราชครับผ่านประปาจัตุรัสมานิดนึงแล้วก็เลี้ยวเข้าตรงประตูวัดครับเข้าออกง่ายครับตลาดแห่งนี้ครับอยู่ติดถนนครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายน้ำกันพ่อบุญมีสวัสดีตอนเช้าครับ
ครับ
มื้อนี้ได้งัวใหญ่มาสองตัวนะพ่อเนาะ
ครับผม
เอานางเหลืองก่อนพ่อ
ครับที่ต้อง
นางเหลืองนมก็คือใหญ่นะพ่อเขามีลูกเตี่ย
มัน แยกลูกออกเนาะครับ
โอ้แยกลูก
ครับ
อายุเขาพ่อได้จากปีแล้วได้ลูกจากโตแล้ว
เอาที่บ่ 5 ปีหรือหัวนะ
ตอนนี้เขาท้องว่าพ่อคือเป็นไข่อ่องป่อง
บ่ครับ บ่ท้องหรอก
ท้องว่างแต่
ครับ
อ๋อเป็นงัวอย่างพ่อเขาเอิ้นงัวเขาน่ะงัวลูกกระทบบ่เหลืองัวไทย
ครับหัวลูกกระทบไปละ
แล้วลูกกระทบ
ครับ
สูงที่104นะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อบุญมีเปิดไว้เท่าไหร่ครับนางเหลืองนะ
เปิดไว้32ครับ
32นี่คือราคาเปิด
ครับ
ก็ยังต่อได้อีกอยู่
ครับ
ต่อได้หลายบ่ล่ะพ่อ
ก็ได้อยู่นะ
<laughs> นางดำที่ละพ่อ
นางดำนั่น
นางดำนี่เป็นงัวเนี่ยนะพ่อ
หัวพัน
บ่ เป็นสายหูเนาะ
ครับ
บ่เป็นสายหูเราเป็นลูกกระทบเรานี่แหละ
ครับ
แต่ว่าเราสูงครับนะ
ครับถูกอยู่
นางดำนี่มีลูกบ่พ่อหรือว่าแม่เดียว
บ่หัวสาวครับ
โอ้งัวสาว
ครับ
ได้จากเดือนครับ
เอามันดีบ่2 ปีแล้วหรือหัวนะ
แต่ว่าเขาขึ้นนังพ่อ
ยังครับ
พอผู้ใดได้ไปก็คือ
ครับ
ได้ไปเตรียมทัพอ่ะเนาะ
ครับได้ไปเกี่ยมทับรถ
พ่อบุญมีว่าเท่าไหร่ครับนางดำอ่ะ
ว่า29ครับ
29กันละครับเปิด
ครับ
ก็ยังต่อรองอีกนะพ่อเนาะ
ครับผม
พ่อบุญมีนี่มาได้ใส่ครับ
เอามาจากบ้านปะยางครับ
บ้านปลายยางอำเภอบ้านข่าว
ครับ
ปลายยางตำบลอย่างพ่อ
ตำบลลุมชี้ครับ
ลุ่มลำชี
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อครับ
081
ครับ
069
ครับ
1096
พ่อบุญมีเนาะครับเนาะพี่น้องสนใจก็โทรหาเราพ่อบุญมีนี่ออกตลาดนี่ไปทุกมื้อบ่
พ่อบุญมีครับ ครับผม ไปอยู่ครับ
อาทิตย์หนึ่งนะ
ครับ
วันจันทร์พ่อไปใส่
วันจันทร์ก็ไปหนองขาม
วันอังคารพ่อ
วันอังคารผมค่อยไปเดือนนะวันอังคารบ่ค่อยมี
พักผ่อน แต่เก่าไปบัวใหญ่ดิ
ครับ แต่เก่ามันไประวีที่
โอไปแล้วเวเอาวันพุธ
วันพุธก็ไปวันข่าว
วันพฤหัส
วันพฤหัสมานี่
จตุรัสวันศุกร์พ่อ
วันศุกร์บ่ไป
เอาพักผ่อน
ครับพักผ่อนอยู่สองมื้อ
ใส่เงินที่หาแว่น
นัด
แม่นบ่
<laughs>
พ่อเดี๋ยวถามเนี่ยกระซิบเบาๆ อาทิตย์นึงเดี๋ยวพ่อณตอนนี้น่ะเหลือเนี่ยพ่ออาทิตย์ละหมื่นบ่พ่อกำไรจากการขายงัว
โอ้บ่พอหรอกครับ
เท่าไหร่พ่อบอกได้บ่
อาทิตย์ละ 2-3 พันนี่คืออยู่
อันนี้พ่อบุญมีเลยครับเด้อเนี่ย
ครับผม
ครับนี่พ่อบุญมีนะครับเราออกนัดอาทิตย์นึงเราหยุด2 มื้อนะพ่อเนาะ
ครับ
ตอนนี้ ได้เยอะอาทิตย์ละเท่าไหร่ก็ 2-3 พัน
ครับ
ลดลงหลายบ่พ่อรายรับอ่ะ
ลดหลายครับ
จากแต่เก่าเท่าไหร่ประมาณแปด
แต่เก่ากะ 7-8 พันพุ่นละ
โอ้เป็นมานี่จากเดือนละพ่อ
เดี๋ยวนี้ โอ้แต่โควิดเนี่ย
นั่นนี่
ยุบหลาย
แม่นบ่ครับ
ครับ
ก็สู้ไปนะพ่อเนาะ
สู้ไป
สู้ไปสู้ไป
มันเห็นเราเด้ลดทุกหัวหรอ
ครับเพราะว่าเขายึดอาชีพนี้แล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
สู้ไปข้างหน้าเดี๋ยวมันดีขึ้นนะพ่อเนาะ
ครับ
เอามือนี้ก็เห็นหมานนะพ่อเด้อ
ครับผม
ครับครับขอบคุณหลายครับคุณพ่อ
ครับผม
อันนี้หนังดำแล้วครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ค่อยโทรหาพ่อบุญมี พี่น้องไทยบ้านเข้ามาหลายดอกมื้อเนี่ยพ่อ
อืม
ฮะเบิ่งดอกไทยบ้านกำลังต่อรองราคากันครับ
ไปบ้านกำลังมา
ครับ ตลาดแห่งนี้ก็เป็นตลาดขนาดกลางครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นี่เป็นตลาดใหญ่บ่พ่อ
กับใหญ่ใหญ่ทอหนองบัวขาว
ใหญ่กว่าบ้านข่าวอีก
ใหญ่ใหญ่เท่าๆกันล่ะ
โอ้
ยัน
ครับครับ
เชียนจุงลูกน้องไปยังน่ะ จุงลูกน้องมานี่ จุงลูกน้องขึ้นนะพี่ มา เฮ้ย บ่ขาดหรอก
เอาห้อยหวัดดีตอนเช้าครับ
ครับผม
มื้อนี้ได้งัวสาวมาตัวหนึงเนาะ
ครับ
อายุเขาจากเดือนห้อย
ไป บ่แน่ใจปานใดครับผม
เอ๊ะก็ที่ขวบถึงขวบปะ
ถึงไหนถึงครับ
คติตีประมาณขวบเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นงัวบ้านๆเนาะ
ใช่ครับ
มื้อนี้ห้อยได้มาตัวเดียวเท่าใดห้อยเปิดไว้ตัวนะครับ
ไป19,000ครับผมต่อรองได้ครับ
19,000ราคาเปิด
ครับ
ห้อยมาจากไสครับ
ไปเนินสง่าครับ
เนินสง่าเอาขอเบอร์ติดต่อห้อยเพื่อพี่น้อง
063ครับ
ครับ
031
ครับ
8299ครับ
ห้อยอย่างครับ
บีมครับผม
ห้อยบีมเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องผู้ใดสนใจค่อยโทรหาห้อยบีมแล้วได้ครับ เราได้งัว วัยรุ่นมาหนึ่งตัวงัวสาว เพื่ออยากเอาไปขุนหรือว่าเอาไปเลี้ยงในคอกเนาะห้อยเนาะ
ใช่ครับ
เอาให้โชคดีนะห้อยได้อมื้อไหนเด้อ
ครับผมครับ
ให้มันหมานครับ
ครับ
พี่น้องค่อยโทรหาเรา
พอแล้วหนูค้าเอาปลาขึ้นขายอยู่
เอาห้อยหวัดดีครับ
ครับผม
วันนี้เอางัวสาวมาหนึ่งตัวเนาะ
ครับผม
เครื่องนี่เครื่องแดงด้วยครับนี่
ครับใช่ครับ
งัวเขานี่เป็นลูกกระทบไม่ห้อย
แม่นครับ
เป็นงัวสาวได้จากเดือนครับได้จากเดือน
ของวัวสาวยังไม่ทันทับครับ
ยังไม่ทันทับ
ครับผม
ก็อาจจะขวบกว่าๆนะห้อยเนาะ
ครับผม
สูงประมาณเท่าไหร่ครับนะ
ประมาณ 104ขึ้นครับ
104ขึ้น 104ขึ้นโอ้หัวโล้นนะครับนี่
ครับผม
หัวโล้นแล้วก็สีแดงดีนะครับ ไม่ได้มีตำหนิเนาะห้อยเนาะ
ครับผมมีแค่ ตรงนมครับเพราะว่า
มีติ่งแต่ อ๋อ
แม่นครับ
เขาจะมี
โดนแมงตอด
ไอ้ด้านบวมๆตรงเต้านมเนาะ
ใช่ครับ
นิดนึงครับเดี๋ยวค่อยไปดูฝั่งนู้นนะครับแค่นั้นที่ว่ามีตำหนิเนาะห้อยแล้วก็บอกอยู่
ครับผม หมองอื่นบ่มีครับ
ครับแม่สาวนี่ห้อยเปิดไปเท่าไหร่ครับ
59ครับ
59คือราคาเปิดเนาะ
59,000ครับราคาเปิด
ก็ต่อรองได้นะครับห้อยมาจากไสครับ
ครับผม โคราชครับ
มาจากโคราช ขอเบอร์ติดต่อครับห้อยเบอร์โทรศัพท์เผื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยง
083ครับ
083
319
ครับ
9136ครับ
ห้อยอย่างครับ
ตูนครับ
ห้อยตูน
ครับผม
พี่น้องสนใจค่อยโทรหาเราได้ครับเด้อถ้าพี่น้องบ้านไกลแล้วที่นี่เพิ่นบ่สะดวกเพิ่นบ่มีรถมาลากมาจูงน่ะห้อยรับส่งเพิ่นบ่
ส่งครับ
ส่ง
ครับเอาไว้คุยกัน
ค่อยคุยกันเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ให้สุกๆแล้วห้อยเด้อ
ครับผม
ให้ได้ปล่อยเร็วๆครับ
ครับ
ให้มันมา
ขอบคุณครับ
ครับอันนี้ห้อย พี่น้องสนใจค่อยโทรหาห้อยตูนแล้วครับแล้วเอามาหนึ่งสาวมื้อนะครับ ตรงนี้เต้านมที่ว่ามัน โดนแมงตอดแต่น้อยแต่ห้อย มันจะบวมนิดนึงครับ
มันหายอยู่ครับ
ครับแต่กับบ่ได้มีผลอย่างหรอกเนาะ
ครับผม
นมเรามีติ่งที่ไหนห้อยแม่นบ่ นมมีติ่งอยู่ติ่งนึงนะครับนะครับ พี่น้องก็ค่อยเบิ่งเอา ครับแต่ว่าภาพรวมก็คือ ผิวพรรณแล้วใช้ได้อยู่ครับ สูงประมาณ104แล้วหัวโล้นนะครับนะ หัวโล้น พ่อห้อยสวัสดีครับ ได้งัวสาวมาตัวนึง ประมาณจากปีพ่ออายุเขาน่ะ
ปีกว่าอยู่หรอกครับ
ปีกว่าเนาะครับเพราะว่าเขาเป็นงัวสาวอยู่โอ้ใส่หูแล้วของพ่อเนี่ย สายหู ครับสูงก็ที่ประมาณ104ขึ้นนะพ่อเนาะ ครับเครื่องดำครับเครื่องดำหางก็ดีอยู่ ครับ เป็นหนังออกผิวที่ออกสีเม็ดข้าวเปลือกนะพ่อเนาะเม็ดข้าวเปลือก
นวล
สีหนังนวล
แดงนวล
ครับ บ่ได้มีตัวนี้นะพ่อเนาะ
ครับบ่มี
ครับ พ่ออีหลานนี่พ่อเปิดเท่าไหร่
เปิ
30,000กว่า33,000
33,000ราคาเปิดแล้วเนาะ
ครับ
ราคาเปิดกับท่านพี่น้องอยากได้กับต่อรองได้
ครับ
พ่อเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
เบอร์โทรศัพท์มีแต่ของเมียของความ
จำได้บ่ล่ะครับ
นะบ่
จำบ่ได้อีก
ครับ
พ่อบ่ได้เขียนเบอร์มาเตี่ย
ครับมีแต่ลูกชายลงไปอยู่
ไอ้ พ่ออยู่บ้านไหน
อยู่บ้านหนองกระโมง
หนองสมงตำบลครับ
ตำบลบ้านขาว ตำบลทุ่งท้อง
ตำบลทุ่งทอง
บ้านขาวเหรอครับ
ครับอำเภอบ้านข่าวเนาะ
ครับ
ครับ พี่ครับพี่น้องอยู่ใกล้ท่านั้นเคยเบิ่งกับเราก็ได้เมื่อหลังพ่อจดเบอร์โทรมานำเด้อครับ
ครับ ครับครับ
เพื่อพี่น้องทางบ้านอยากได้ไปเลี้ยงนะครับพ่อห้อยหยังครับ
ห้อยลาครับ
ห้อยล่า
ครับ
มื้อนี้สกๆแล้วพอเด้อ
ครับ
ไปได้ปล่อยเลยอยู่นี่เลยครับ เป็นสายหูครับของเราอ่ะ เป็นสายห
หน้าตามันดีก่อน
ู ไปเบื้องลาสวยบ่เถอะเบื้อง มีประวัติบ่เนี่ยพ่อเขาผู้ใดนะพ่อเขาอ่ะ
อ๋อมันบ่ฮู้ครับซื้อมา
อ๋อบ่ฮู้อ๋อ หัวตัวนี้เราก็ซื้อมาได้ครับเราบ่รู้ประวัติ เป็นสายหู
ตัวไหนก็บ่ทันฮู้เลยซื้อมามัดต่อใจซื้อมา
ครับเล็บดีนะพ่อเนาะ
ครับดีทุกอย่าง
เพราะว่าเป็นงัวสาวอยู่
ว่าสาว
ครับ
แค่ดังมันสนเขาไหม
โอ้ เราสนเขาให้แล้วครับตัวนั้น นมบ่ได้มีติงแล้วพ่อเนาะ
ครับผมมีนมชีเต้า
นมดีของเรานั่นนะวะ
ครับ
นมดีนมดี
ชีเต้า
เอาห้อยสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้ได้งัวสาวมาสองสาวเนาะ
จ้า
เนาะสาวมาสองสาว แต่ละสาวนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับห้อย
อันตัวน้อยนั่น24ตัวใหญ่นั่น27
ตัวกระท้ายกระบะ24ตัวพุ่น27อันที่นี่หนังไงพุ่นนี่คือตัวใหญ่ครับแท้หนังขาวกว่า
จ้า อีนางขาวนั่นเพิ่นซื้อแล้ว
โอ้เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นซื้อเท่าไหร่นะห้อย
43,500
เอ๊ะเป็นสายหูบ่ครับหนังขาวนะเหรอ แม่นบ่แม่นสายหูบ่หรือว่าลูกกระทบ
ตัวใดคะ โอ้ยพวกสังกะเบอร์อัน
บ่สันทัดเจ้ะ
บ่สันทัดปันใดจ้า
เอาห้อยอีหลาสองตัวนี้เพื่อพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงไปเข้าคอกไปเลี้ยงคุณขอเบอร์ติดต่อเนี่ย
อ๋อ 0833816822จ้า
อันนี้เบอร์พ่อม้าแล้วเนี่ยครับ
จ้าเบอร์พ่อม้าแล้วลูกสาวพ่อม้าจ้า
โอ้ลูกสาวพ่อม้าที่น่ะ
จ้า
โอ้พ่อม้าพ่อม้าที่เมื่อไหร่ครับ
จ้าพ่อม้าค่ะ
อ๋อเอา
จ้าให้ลูกสาวมาแทน
บอกพ่อม้าเนี่ยให้มันหมานเลยครับเด้อ
จ้า จ้าจ้า
เอาขอบคุณหลายๆครับครับครับ หัวสาวสองสาวครับ
จ้าตัวนึง24ตัวนึง27จ้า
ครับอันหนึ่ง24อันหนึ่ง27
ตัวใหญ่นั้นขายแล้วค่ะขายแล้ว
หนุ่มมีอยู่สี่เต้า เครื่องอีหลานี่เครื่องพาเด้อเนี่ยครับเนี่ย ครับ ส่วนตัวใหญ่นี่เครื่องดำครับ พี่น้องค่อยโทรหาเราครับเข้ามา แต่เบื้องล่าสวยบ่แต่เบื้อง ห้อยสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ได้งัวมาหนึ่งโคมกับหนึ่งเดี่ยวหนึ่งเดี่ยวเนาะ
ครับ
ไอ้โคมนี่ว่าปล่อยไปแล้วเหรอวะเตี้ย
ครับ
ห้องไว้เท่าไหร่ครับตอนห้องนะโคมนะ
อัน27ครับ
27ตอนเขาปล่อยได้ครับเพิ่นมาให้เขาเท่าไหร่
24,300
โอ้เหลือค่าน้ำมันกลับบ้านหมดแล้วครับ
บ่เหลือดอก
บ่เหลือ
ครับ
แต่ว่า
แค่นี้แหละ
ทางอีขาย
ขายเอาเงินหมุนมันไม่มีเงินหมุนต่อ
เพราะ อ๋อเพราะได้เงิน20,000 กว่าบาทไปหมุนต่อ
ครับซื้อมาหน่อยหมุนต่อ
อ๋อมันเป็นอะไรเนาะ
ครับถ้างั้นมันอยู่ไม่รอด
คันนั้นว่าคันเขาทุกกลับขึ้นสิกับน้ำมันกินฟรีไปอีกเข้าเนื้อเจ้าของอีก
ครับ ครับ
อาที่บักผู้ตัวนี้ครับห้อย บักผู้ตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ว่าไว้24,500
สองอันนี้คือราคาเปิดหรอกเนาะ
ครับ
แต่ยังต่อรองได้อีก
ครับ
ต่อได้หลายอยู่
ต่อได้อยู่ถ้า23ขาย
<laughs> อันนี้คือราคามองจะเอาเลยวะเตี้ย
ครับ
มองจะเอาเลยห้อยไม่อยากใส่ครับ
มัน บ้านนาเทพสถิต
บ้านนายังกัก
ครับ
ที่อำเภอเทพสถิตเนาะ
ครับ
โอ้ไก่ตึกอยู่ด้วยล่ะ
ครับไกลอยู่
เบอร์โทรศัพท์นะครับเพื่อพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยง
เอาเบอร์โทรศัพท์ให้เราดู
เอามาให้นั่นล่ะเอาล่ะมาไกลมาเด้อมาพี่เรามากับลูกสายด้วยครับเด้อ
ครับ
ลูกสายเราเบอร์โทรศัพท์พ่อล่ะ
ยอมแต่น้ำมันนี่แหละแพง
082 862 5581ห้อยอย่างเราซื้อห้อยอย่างครับ
อะ เนี่ย 24,500
ห้อยจอยนะครับบักลานี่คือไม่ได้ไปโรงเรียนเตี่ย
บ่ครับ
คือจบแล้ว
โอเคครับ
เรียนจบป.ใดเลยครับ
ป.6
จบป.6
ครับ
เอาคือเรียนให้จบม.3 ถือว่ามาฆ่าหัวกับพ่อเตี่ย
ไม่เอา ครับ
อ๋อกระสันให้สุกๆเด้อ ห้อยจอยก็ให้มันหมานได้ครับเด้อ
ครับผม
อ๋อครับครับเดี๋ยวค่อยเจอกันไหม
โชคให้มันให้รวยๆไปนะ
ครับผม
อายุมั่นคนยืน
โคมนั่นเราขายแล้วนะครับตอนนี้เหลือแต่บักคู่ตัวนี้เล่ตัวเดียวนี่นะครับหัวโล้นนั่นเล่แล้วเนี่ยหัวโล้น จากเดือนในห้อยอายุเขาอ่ะ
อันนี้ก็
2 ขวบ
ครับ
เนาะมัน2 ขวบครับเนื้อหนังใช้ได้อยู่
ปี 2 ปี
พี่น้องอยากได้ไปขุนหรือว่าในคอกหรือว่าไปเป็นอย่างก็แล้วแต่นะห้อยเนาะก็ค่อยโทรหาห้อยจอยแล้วครับ
ครับ
ครับผม รถอ้างรถมา ห้อยสวัสดีครับ
ครับ
เอาหัวมา2 ตัวมาเนี่ย
ครับ
เป็นบักคู่ทั้งสอง
ครับ
เอาบักแดงครับห้อยบักแดงว่าเท่าไหร่ครับบักแดงอ่ะ
บักแดง25,000
25,000ได้จากเดือนครับเนี่ยมันพอปีปะ
มันปีเศษแล้วครับปี 5 เดือนแล้ว
ปีเศษ อันนี้ประวัติเขาครับเป็นควายบ้านๆบ่เอ้ยเป็นงัวบ้านๆบ่
พื้นบ้านเขานะครับ
งัวพื้นบ้านเขาเนี่ยเนาะ
ครับ
20,000เท่าไหร่ก็ครับ
25,000
ราคาเปิดเนาะ
ครับ
ก็ต่อรองนี่อีกหลายอยู่
ครับ
เอาบักขาวครับห้อย
15,000
15,000
ครับ
เลขเดือนครับบักขาวนะ6-7 เดือน
ได้ ครับประมาณนี้ละ
อ๋อห้อยไม่จากใส่ครับ
มาจากบ้านอำเภอบ้านข่าวของ
บ้านข่าวเขาเอาเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ
ครับ เอาเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวลูกหลานอันนั้น
อยู่ใส่หลานนะในรถเตี่ย
เดี๋ยว
มีคนนอน
มันไปซื้อกับเขาอยู่
โอ้เดี๋ยว
ที่
ค่อยมาสะกิดผมเด้อ
ครับครับ
ให้โชคๆครับ
ครับ
เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวจะขึ้นให้เราหรอกครับพี่น้อง ซื้อเข้านี่บ่ปากซอยนี่บ่
ครับ
อ๋อครับครับ เราเอามาสองตัว เอาห้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ได้งัวมาหลายตัวเนาะ
ครับได้มา3ตัวครับเท่านี้
เอาอันนี้ก่อนไอ้สายหูนี่เป็นไอ้ตัวผู้ตี
คือ ครับเป็นตัวผู้ครับสายเลือดของไอ้วีโก้ครับ
ใบหลอดยังเหลืออยู่ไหมครับ
เหลือครับ
อ๋อยังเหลืออยู่
ครับ
จากเดือนครับอายุเขาอะห้อย
อายุ8 เดือน8 เดือนครับ
อ๋อ8 เดือนยังเป็นงัวเด็กน้อยอยู่งัวรุ่นอยู่
ครับ ครับเป็นงัวเด็กๆอยู่นี่ขุมชนมันอยู่เลยเนี่ยแดงน้อยเนี่ย
โอ้ความสูงเขาที่ร้อยเท่าใดห้อย105
โอ้ย105ถึงแล้วบ้าหือ
เท่าใดห้อยเปิดไว้
104คือถึงกี่ดอก
เอาตีจาก104ขึ้นเนาะ
ครับตั้ง104ขึ้น
ห้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับปากลานะ
เปิดไว้30ครับ ครับ
30ราคาเปิดหรอกเนาะ
ครับแล้วครับเปิดคุยกันได้นิดๆหน่อยๆกัน
แต่ ค่อยต่อรองกัน ครับผมเอาแดงแดงครับแดงน้อย
ครับแดงน้อยมันเป็นแม่ลูกครับเนี่ย
อ๋อเป็นโคม
ครับเป็นขู่เป็นแม่ลูก
แดงแดงน้อยนี่ไอ้ผู
ครับตัวผู้ครับ
พ่อเขาทางไหนห้อย
พ่อมันเป็นของ SK3 น่ะ
ใบหลอดยังเหลืออยู่ไหม
ใบหลอดหมี
ครับผม แม่เขานี่เป็นงัวไทยบ่นะ
ก็นี่ ครับกบหัวไทยกายนะครับไทยพื้นบ้านเรา
อ๋อ ครับ ตอนนี้ท้องว่างบ่ห้อยหรือว่าทับ
ว่าแม่มันท้อง5 เดือนแล้วทับไอ้ปีศาจแดงไว้นั่นน่ะแม่มันน่ะ
อ๋อใบหลอดก็มีเอก
ใบเราไม่มีครับอันนั้น
อ๋อ
ครับอันนั้นไม่มี
โคมนี่เท่าไหร่ครับห้อย
นี่ไว้40,000 แม่ลูกสองตัวน่ะ
40,000 ห้อยรับประกันต้องมีทุกอย่างนะครับเนาะ
ทุกอย่างประกันเลยครับ
ครับผม
นั่นน่ะ40,000 ต้น
เอาห้อยขอเบอร์ติดต่อครับ ครับ ครับ
098-234-4067ครับ
ห้อยอย่างครับ
ผู้ใหญ่เตี้ยมครับผู้ใหญ่เตี้ยมบ้านเพชรครับ
บ้านเพชรเด่นลงเนาะ
ครับประมาณนี้ลงครับ
พี่น้องผู้ใดสนใจค่อยโทรหาผู้ใหญ่เราได้ครับเด้อวันนี้เราได้สายหู
ครับไปหูใต้
หนุ่มน้อยมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็หนึ่งโคมน้อยเนาะ
แม่ ครับผม
มื้อนี้ให้โซกๆให้ได้ปล่อยเบิดรถเลยครับทั้งสามตัวนี้
ครับผมครับผมครับ ครับผมครับ
ครับอ่ะครับผมให้มันมาครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
พี่น้องไปโทรหาผู้ใหญ่แล้วครับ อันนี้แม่เราเป็นงัวไทย ห้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้งัวมาคมนึงแล้วมั้งเนาะ
ครับผม
แต่ว่าแม่เขานี่เป็นงัวใหญ่
ครับเป็นงัวลูกกระทบ
บ่เป็นสายหู
ครับลูกกระทบ
ครับ เขามีลูกไปจากตัวละห้อย
นี่ตัวที่สี่ครับ
ตัวที่สี่นอนอยู่นี่บ่
ครับผม
ถ้าจะไปก็ตัวที่ห้าเนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้ท้องว่าง
ครับผม
ท้องว่างอยู่ลูกเขาที่นอนอยู่นี่พ่อท่านไหนครับห้อย
มันเป็นพ่อบ้านครับครับพ่อบ้าน
เป็นลูกสาว
ครับเป็นลูกตัวเมีย
ได้กี่เดือนแล้วนะครับห้อยลูกเขา
ว่าได้เดือนกว่าๆครับ
อ๋อฮะก็คลอด
ครับ
ก็ที่สูง105บ่ครับนะความสูงเขาอะ
โอ้น่าจีหึงครับ
เนาะเป็นงัวใหญ่ครับเกือบท่วมกระบะรถเรา
แม่มันใหญ่ ครับมันใหญ่ ครับ
เท่าไหร่ครับห้อยเปิดไว้ครบนะ
58,000ครับ
58,000ราคาเปิดเนาะ
ครับ
การต่อรองได้
ครับผม
นะครับห้อยนี่มาได้ใส่ครับ
มาจากสีคิ้วครับ
สีคิ้วโอ้เรามาไก่แล้วครับมันนะมาไก่อยู่ เดี๋ยวถ้าพี่น้องสนใจค่อยโทรหาห้อยเรา
ครับผม
ห้อยขอเบอร์ติดต่อครับ
098
ครับ
221
ครับ
8087
ห้อยอย่างครับ
ห้อยตู้ครับ
มาจากสีคิ้วเนาะ
ครับผม
มื่อนี้ให้สุกๆแล้วห้อยเด้อ
ครับผมครับผม
ให้ได้ปล่อยให้ได้เรียนรถเฝ้ากลับบ้านครับผม
ครับครับผมขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวพี่น้องจะค่อยสนใจค่อยโทรหาเราครับ ลูกเป็นลูกสาวนะครับ เขานอนอยู่
เดี๋ยวผมไล่ลูกให้เบิ้ง
เขาอาทิมาเมื่อยเนาะมาไก่เนาะ ครับ เจ้าของรถที่ไรลุกขึ้นในเบื้องครับ เอื้อมถึงบ่ละครับ อ๋อ อ๋อลูกเราก็สวยแล้วนี่ครับนี่แม่ ลูกเราก็สวยอยู่ หน้าหวานว่าลูกเขาหน้าหวานอยู่ได้นะห้อยเนาะ
แม่ยังงาม
หน้าตาดีของเราอยู่ครับนะ สวยอยู่ ครับพี่น้องก็โทรหาห้อยเรา
ครับผม
น้ำต้นราคาเล็กบาท
58,000ครับ
เอาเลยครับห้อย ต่อรองเราเลยครับ ลูกสาวเราสวยอยู่ เอาห้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ได้หัวใหญ่มาสองตัวเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เอาหนังหูนี่ก่อนครับเนี่ย หนังนี่ได้จากปีห้อยอายุเขาอ่ะ
ได้3 ปีกว่าแล้วครับ
ท้องเขาตอนนี้ท้องเขาได้ครับ
ได้ ยังบ่ทันได้ท้องครับ
ท้องว่างอยู่
แต่ ท้องว่าง
เขาตอนมีลูกมาบอกครับ
มีลูกตัวหนึ่งแล้วครับ
อ๋อลูกตัวหนึ่งต่อไปลูกตัวที่สองอันนี้หัวใหญ่แล้วเลยครับนะ
พันลูก
อีหลานี่ตัวใหญ่แท้สูงที่บ่105คุณบอกห้อย
ครับถึงอยู่105กว่า
เดี๋ยวค่อยเบิ่งรายละเอียดแล้วเลยครับเด้อห้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมว่าไว้43,000ครับ
อันนี้คือราคาวาเนาะห้อยเนาะราคาวาครับที่นี่หนังแดงครับห้อย
ครับราคาว่า นางแดงนั่น สาวอยู่นะ
นางแดงนี่เป็นสาวได้ประมาณจากเดือนเนาะเดี๋ยวค่อยเบิ่งหน้ากันทั้งพุ่น
สาว หมอประมาณปีกว่าครับ
นางแดงนี่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้32,000ครับ
32,000ห้อยมาจากไสครับ
มาจากบ้านข้าวนะครับ
เอาขอเบอร์ติดต่อครับห้อยเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยง
087
ครับ
962
ครับ
6548
ห้อยอย่างครับ
ห้อยชยาครับ
ห้อยชัยยาพี่น้องสนใจค่อยโทรหาเราได้ครับเด้อถ้าพี่น้องอยากได้แต่ว่าเพิ่นบ่สะดวกมาเอาเพิ่นบ่มีรถมาลากมาแจ้นี่ครับห้อยไปส่งได้บ่
ได้อยู่ครับถ้าบ่อยู่ไกลลายอ่ะ
คันไก่ก็ค่อยน้ำหมกน้ำมันซอยกันเนาะ
ครับครับ
มื้อนี้ก็ให้สุกๆแล้วห้อยเด้อ ไปได้ปล่อยเร็วๆครับ เดี๋ยวผมเบิ่งรายละเอียดของเรากันครับ พี่น้องค่อยโทรหาห้อยเรา หางเลือกดีครับเนี่ย หางลากดินเลยครับเนี่ยหาง อันนี้อีแดง นางแดงนี่เขาที่รูปมาทั้งหลังนะครับเนี่ย นางแดงนี่เป็นงัวลูกกระทบกันเนาะครับนะ ครับ พี่น้องค่อยโทรหาห้อยเรา
ซื้อหวยซื้อหัว
ถึงว่ากล้วยเนี่ยผมจะเอา37ไว้ราคาเนี่ยมันถูกแล้วครับผม
ตอนนี้พี่น้องเราได้มา ติดต่อขอหัวห้อยบุญถึงไปเลี้ยงเนาะ
ครับผมครับ
อ๋อคุณพ่อมาได้ใส่ครับ
มาจากบ้านโนนสะอาดนะครับ
นวลสะอาดจตุรัสติ
ครับ
อ๋อมื้อนี้มาเอาหัว
ครับ
เอาจากตัวครับของห้อยแล้วอ่ะ
เอาแม่ลูกนี่แหละครับ
อ๋อแม่ลูก
เป็นแม่ลูกนี่ครับแม่นี่ครับผมแม่แดงนี่แหละครับลูกนี่ครับ
พ่อ ห้อยปล่อยให้เพิ่นเท่าใดครับนะห้อยอ่ะ
44ครับผมราคาเกษตรกรครับผม
โอ้ ราคาพอฟัง ลูกเป็นลูกสาว
ลูกสาวครับผมอีนางแล้วก็แม่กระทับเรียบร้อยได้ครับเนี่ย
นางแดงตัวนี้ได้ลูกจากตัวแล้วห้อย
ลูกตัวแรกครับผมสองค่าท้องนี่ครับผมผสมแล้วเด้อ
อ๋อลูกตัวแรก อ๋อ ผสมแล้ว
ครับผม
ห้อยพ่อยังไงเขาครับ
พอบ้านห้วยหวายครับอเมริกันมามันแดงลูก
เลือดร้อยบ่ครับ
งัวตะไส้บอครับ
แต่ว่าดีแล้วดิ
งัวตัวนี้เป็นเลือด80ครับผม ครับผมดีครับใส่ได้อยู่ครับ
อ๋อสูงเท่าไหร่นะห้อยอีหลาน
130ตัวครับผม
โอ้เราสั่นดีกว่า
ครับ
พ่อเราจะเอาไปเลี้ยงดิครับ
ครับ
ที่
เอา
ผม
พอเรา
ไปเลี้ยง
ครับ
ขายของเหมือนเราเลยเสียไปเลี้ยงก็เรียกว่า
อ๋อ โอ้
คนบ้านเดียวกันก็เอา
ครับมื้อนี้กับพี่น้องไทยบ้านก็มาใช้บริการหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
กันไป หลายอยู่ครับผม
ครับหลายอยู่
พอได้อยู่
ครับพี่น้องไทยบ้านนะครับเนาะอาทิตย์ลุ้นถ้าอยากมาใช้บริการก็มา
ครับครับ
มีทุกพฤหัสมา
ทุกพฤหัสและก็ทุกวันอาทิตย์ครับอยู่นี่
กับวันอาทิตย์ นะครับ
ครับผม
ส่วนนางแดงนี่พ่อเรามาขอไปดูแลแล้ว
ครับผมเป็นที่ใหญ่บ้านไม้ให้ครับผมเนี่ย
อ๋อมื้อนี้ห้อยบุญถึงก็โชคดี ห้อยบุญถึงก็โชคดีเนาะ
ครับผมครับครับ
นาง นี่ได้ครับนางหรือผู้
นั่งครับผมแม่ขาวนี่ตัวนี้เปิดไว้40,000ถ้วนครับผมราคาเปิดครับผม
เท่าใดครับน่ะ ที่มันเถอะ อ๋อพ่อก็ยกแพ็คคู่ใช่ไหมล่ะพ่อเอาทั้งสองซะ
นะครับ
เอาดังเขาไปน้ำ
บอกครับตังค์มันบ่พอครับ
เราขายงัวสาวน้อยออก
อ๋อครับ
มันเราอยู่ได้หอมกล้วยหมดละตัวกล้วยนั่นก็ทับแล้ว
โอ้ควายที่ถามอยู่ควายก็ได้
ย่านบ่ไหวเสาแล้วท่านนี้
ครับผม
ลองไป
<laughs>
แม่ลูกไปเลี้ยงน้อย
เลี้ยงครับนี่เลี้ยงง่ายเนี่ยพอจูงไปลามใส่ก็ได้ครับผม
ดีอยู่ครับพ่อเพราะว่าช่วงนี้งัวราคาพอฟัง
ราคามันถอยลงเมื่อก่อนนี่
ครับครับ
เขามาซื้อแบบนี้แหละ
ต้อง 50,000กว่า
ถ้าเปลี่ยนจากน้อยราคาที่ขึ้นมาที่สูงนะครับ
แมนครับที่พ่อจะได้ซื้อเขา50,000กว่าจังหน่อยการต้องซื้อไปช่วงนี้ขาย50,000กว่าคือเขานั่นแหละ
ครับ
บามันบามันครับอเมริกันบามันครับตุ้มมันหนังหนาๆเนี่ย
นางนานา
ครับอเมริกันบามันครับผม
พอดีพ่อเรามาขอไปดูแลคมหนึ่งน้อยเนาะ
ครับผมครับ
ครับผมเอาค่อยมาถึงที่นี่ถามควาย
ครับผม
ควายทั้งนี้เป็นควายสาว
เป็นกล้วยสาวครับผสมบิ๊กเบิร์ดไปนะครับมีใบมีหลอดครับผม
อ๋อบิ๊กเบิร์ด
ครับผมแม่นครับ
เป็นลูกแรกนะห้อยเนาะ
เป็นลูกแรกครับผมกล้วยสาวครับ
อีหลานี่ภาพรวมเราได้อ่างครับ
อ่างดี
อ่องมีสองอ่องอ่องล่างเห็นชัด
ครับ ครับ
อ่องบนก็เห็นอยู่
ครับผม
ครับเป็นควายสาวสูงเท่าใดห้อยอีหลาน่ะ
ต้นนี้ก็อายุ
ได้วัดความสูงบ่
130 ได้อยู่ครับผมได้ครับ
เขา ตีไป130เนาะ
ครับผมตีไป130ครับ
ค่อยมาถึงเปิดไว้เท่าไหร่ครับอีหลาน่ะ
ตัวนี้เปิดไป40,000ครับผม
40,000
ครับผมครับ
เอาขอเบอร์โทรครับ ครับ
063-780-2841ครับผม
ที่
อ้อยบุญถึง
ว่าทับบิ๊กเบิร์ดนี่ทับได้จากเดือนแล้วครับ
ตัวนี้เดือนกลัวครับผมผ่านครับมีใบมีหลอดครับผม
อ๋อ ผ่านรอบแล้ว
ครับผ่านครับผมสองรอบกลัวแล้วครับ
ผ่านรอบแล้ว
ครับคือเดือนกลัวครับผม
ค่ายแล้วก็ดีอยู่ครับ
ดีครับผม ขายแล้วนะคนเฒ่าคนเอาไปเลี้ยง ครับนั่นพอเราจะเอาไปเลี้ยงแล้ว 40,000 กว่าบาทนึงครับขายราคากันเอง
หางเรา ครับ หางเราดำดีอยู่ครับแต่ว่าหางอยากสั่นนิดนึงแต่ก็บ่ได้ซีเรียสหรอกครับ
หางเขินน้อยนึงครับอย่างอื่นบ่มี ครับผมครับพอได้ก็ไปพอนั่นคือเขา
เล็บ ครับผม
นมงามครับนมกับบะติ้งมาอย่างครับผม
นมสีเต่าอ้วนดีครับท่ายดีของเราอยู่นะครับอีหลานนะ
ครับ
ท้องบิ๊กเบิร์ดไว้ครับ
ครับผม
ให้สุกๆแล้วห้อยเด้อ
ครับผมครับ
พี่น้องผู้ใดสนใจใครโทรหาห้อยบนถึงแล้วครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็เหลืออยู่นางเท้าตัวหนึ่งเนาะ
ครับผมนางเท่ากับกล้วยนะครับผม
กับควาย ส่วนคมนั่นพ่อเรามาขอไปดูแลแล้ว
พอเรามาขอไปดูแลแล้วครับผมแม่แดงกับลูกนะครับ
พ่อได้ไปก็ให้คำคุณนะพ่อเด้อให้ออกแม่แพ้ลูกครับ
ครับผมเลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่าย
ครับครับครับ
ครับผม
พี่น้องก็ค่อยมาใส่บริการได้ครับตลาดนัดแห่งนี้
ครับผมยินดีครับผม
มีทุกพฤหัสน้อยเนาะ
ครับทุกพฤหัสครับผม
ครับ
ถ้าอยากชมงัวชมกล้วยกับชมงัวกับเปิดกับไปช่อง 1908 นะครับเด้อ
ครับ
ครับอยากชมกล้วยกับเข้าไปในช่อง
ลอย
108 1,900ครับผม
ครับผม
ครับครับ
วันนี้ขอบคุณหลายห้อยครับ
ครับผมครับยินดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอ้บักหลานี่เรา ป่วยปีกไก่ด้วยนะครับนะ แต่ว่าตอนนี้เราหายแล้ว เจ้าของเราอยู่ใส่บุครับเนี่ยไม่เห็นเจ้าของ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ